ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ถ้าจะสนับสนุนผม ข้างปุ่มดาวน์โหลดเลยนะเพื่อน ค่าน้ำค่ากาแฟ สักนิดนึง ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลฮาโลวีน ก่อนที่จะไปอธิบายอะไรนะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อนว่าเป็นยังไง ไป ก็คร่าวๆนะเพื่อนนะ สำหรับบรรยากาศ
Wow.
ผมก็ไปตามล่านะ พวกสัตว์ที่เป็นโครงกระดูก อันนี้เป็น skin นะเพื่อน ผมไม่ได้จับมา มันจับไม่ได้นะ
What?
คือเราต้องตีน้องให้ตาย เพื่อปล้นโครงกระดูกมาคราฟของอีกทีหนึ่ง
Hmm?
ของมันก็จะเป็นพวกชุดนะ เป็นพวกชุดแล้วก็ท่าเต้น แต่ก็ได้ skin ด้วยนะจะเป็น skin ของไดโนเสาร์ skin โครงกระดูกแบบเนี้ย
Okay.
อันนี้ก็ของตกแต่งนะ คือไอ้พวกเนี้ยเราไม่ตกแต่งก็ได้ มันเป็นส่วนผสมในการคราฟชุดไง แต่ผมเอามาโชว์ได้รู้ว่ามันเป็นฮาโลวีน
Hmm?
โอเคก็สำหรับของนะก็ craft ได้ในหม้อต้มนะเวล8ถ้าใครมีหม้อต้มแบบเตาแก๊สอ่ะก็ใช้ได้ไวดี
Yes!
ก็กดตรงนี้นะเพื่อนนะ2 ครั้ง ปึกปึกเห็นปะมันก็จะโผล่มาแบบนี้
Wow.
เพื่อของใครไม่ขึ้นนะของผมก็ไม่ขึ้นต้องกดแบบนี้นะ โอเคเพื่อนก็สำหรับวัตถุดิบที่จำเป็นนะจะมีอยู่4ชนิด เดี๋ยวผมพาไปหาแล้วกัน นี่ก็จะเป็น4ชนิดนี้ ที่จำเป็น กระดูกนะสุสานฟักทองแล้วก็หุ่นไลกานะเพื่อน
オッケー。
เดี๋ยวไปหากัน สำหรับกระดูกไดโนเสาร์นะเพื่อน อาจจะหายากหน่อยแต่ก็เจอได้ตามอัลฟาพวกอัลฟาแรปเตอร์คาโน
オッケー。
แล้วก็สัตว์บางชนิดนะที่ไม่ใช่อัลฟาเขาก็ drop มา โอเคนี่อัลฟาแรปเตอร์ก็ให้กระดูกเหมือนกัน ก็สังเกตได้นะเพื่อนตัวมันจะเป็นกระดูก มันจะให้ทั้ง skin ของไดโนเสาร์นะแล้วก็กระดูก ประมาณนี้ มาอันนี้สเตโกนะเพื่อนนะตัวนี้ ก็จะให้กระดูกเหมือนกัน แล้วก็ skin ของตัวมัน ก็คือ skin กระดูกเนี่ยแหละ
Wow.
คือเขาจะให้ทุกตัว เพื่อนก็ตามหาเอาอาจจะหายากหน่อย ผมก็เจอไม่เยอะนะ คือเล่นได้แป๊บเดียวอะ เจออยู่ใกล้บ้านก็เลยจัดซะ เลือดอาจจะเยอะหน่อยเพื่อนก็คือต้องเตรียมสัตว์ที่แบบแรงกัดโหดๆมา เพราะว่ามันถึกมาก ไอ้พวกไดโนเสาร์ที่เป็นโครงกระดูกเนี่ย ผมดันพลาดว่ะผมเจอแบบกีก้าโครงกระดูกนะ แต่ผมลืมไงแบตหมดลืมชาร์จแบตคือ เปิดมาอีกทีกีก้าหายไปแล้ว กำลังตีอยู่เลยเพื่อนโอ้โหไม่งั้นมันแน่คลิปเคิร์ฟหายหมดเวรจริงๆก็ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเกิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปย้อนหลังแล้วกัน
オッケー。
เสียดายมาก ตัวนี้ก็จะเป็นอัลฟานะ อัลฟาคาโน่เพื่อนแรงกัดก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็แนะนำเพื่อนเอาไดโนเสาร์ที่มันแรงกัดเยอะๆหน่อย เลือดก็เยอะๆหน่อยเพราะว่าไอ้พวกโครงกระดูกเนี่ย มันถึกมากเลย ขนาดกีก้ากัดนี่ยัง ลำบากเลย โอเคก็ล่อนะ ล่อให้ไปโดนกีก้าเราไป นี่ ก็ให้กระดูกเหมือนกันเพื่อนแล้วก็ skin คาโน่นะ skin กระดูกอ่ะ ถ้าเพื่อนขยันก็ตามหารอบ map เอา ถ้าใครจะเอา skin
オッケー。
ตัวนี้ก็จะเป็นบอนโต้นะเพื่อนนะ
Wow.
ก็เป็นสัตว์ธรรมดาตัวที่3นะที่ผมเจอ ตัวแรกคือกีก้าผมเจอกีก้าก่อนเลยนะซึ่งเป็นสัตว์ธรรมดา เป็นโครงกระดูกนะ ตัวที่2ก็สเตโกโครงกระดูก
Wow.
ตัวที่3ก็จะเป็นเนี่ยบอนโต้นะที่ผมเจอ ตัวอื่นยังไม่เจอเลย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเพื่อน เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันอันนี้ผมทำแบบคร่าวๆก่อน หาทรัพยากรเฉยๆนะ เรียบร้อย กีก้า2ตัวนะเลือด30,000บอนโต้มันเลือด30,000นะเพื่อนต้องลุม โอเคอยู่ไหน นี่ได้แล้ว โอเค ต่อไป เดี๋ยวไปหาทรัพยากรต่อ ชิ้นแรกที่ผมเจอนะเพื่อนก็จะเป็นหุ่นไล่กานะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเพื่อนผมแนะนำนะต้องเอาสัตว์ ที่แบบเดินดินน่ะ มันจะขึ้นตามตูดเรานะไอ้พวกเนี้ย เพื่อนอย่าใช้นก
Wow.
ใช้เป็นสัตว์เดินดินดีกว่าพวกม้าแรปเตอร์อย่างเงี้ย
オッケー。
เดินไปเรื่อยๆเพื่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นตามนะ โอเค ตามนี้ ขึ้นแบบนี้นะเพื่อนก็จะเป็นสุสานนะ ก็ขึ้นตามเราเหมือนกัน แนะนำก็ใช้ม้าเป็นสัตว์เดินดินนะคือเราขี่มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้น
オッケー。
เดี๋ยวมันจะขึ้นตามตูดเราเลยเพื่อนนะ ไม่ต้องใช้นกหรอกถ้าใช้นกนี่เรามองไม่เห็นนะ ไอ้พวกนี้มันจะเกิดอยู่ใกล้ๆเรา เราอยู่ตรงไหนมันจะเกิดตรงนั้น
Wow.
สลักชื่อได้นะเพื่อน แต่แนะนำนะ ไม่ต้องวางหรอกเก็บไว้คราฟชุดดีกว่านะคุ้มกว่า วางก็สักอันสองอันก็พอ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะเพื่อนนะ ขึ้นตามตูดเราเหมือนกัน ก็แนะนำขี่ม้าขี่สัตว์เดินดินมาเหมือนเดิม
オッケー。
เราก็สามารถตั้งลูกมันได้นะแต่ไม่ต้องตั้งหรอกเอาไปคราฟชุดดีกว่าคุ้มกว่านะ ก็ประมาณนี้เพื่อน เมื่อได้ของ4ชนิดนี้แล้วนะเพื่อน
オッケー。
ก็ยัดมาให้หมดนะ ยัดเข้าเตาไปใครมีเตาแก๊สก็ใส่เตาแก๊ส ใครมีหม้อต้มก็ใส่หม้อต้ม แล้วก็กดตรงกล่องข้อความเนี่ย2ที เนี่ยเห็นปะมันจะขึ้นแบบนี้แต่ผมคราฟชุดมาแล้ว
オッケー。
คราฟชุดมาแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละเพื่อนเดี๋ยวมาสอนใส่ skin แล้วกัน ว่าใส่ยังไง เพื่อนตีตัวไหนมาเพื่อนก็ต้องไปใส่ตัวนั้นนะนี่ skin เห็นปะ นี่ raptor นะเพื่อนก็ลากเข้าไป ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนเนี่ย
オッケー。
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คาโน่นะเพื่อนก็เหมือนกันใส่เหมือนกัน เห็นปะมันเป็นคาโน่ธรรมดานะ
Wow.
ก็ลากไป ใส่ป้าบเห็นไหมมันก็จะเป็นโครงกระดูกเท่ๆนะ สเตโกเหมือนกัน เห็นไหม สีชมพูนะ หวานแหววเชียว ก็ลากไป สเตโกผมเจอ2ตัวนะ นี่บอนโต้นะ บอนโต้ก็เจอ2ตัวเหมือนกัน โครงกระดูก นี่ ก็ค่อนข้างที่จะเกิดไวนะเพื่อน ไม่ยากไม่ยาก ก็ต้องใช้เวลาในการหาสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อน ก็ประมาณนี้นะ สำหรับกิจกรรมฮาโลวีนเพื่อน
Yes!
ก็ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้แจ้งเตือนนะ ว่าคลิปผมมาแล้ว
Okay.
ก็สนับสนุนผมได้นะเพื่อนนะ ข้างปุ่มดาวน์โหลดวิดีโอขอบคุณครับ